นางเอกสาวเผยเคยป่วยโรคร้าย ชีวิตดิ่งจนเคยคิดออกจากวงการ จากกรณีที่มีเพจข่าวดังออกมาเปิดเผยนางเอกดังชอช้าง เลิกแฟนแล้วปล่อยตัวหมดสภาพ ถูกคนวิจารณ์หนักว่าหุ่นเหมือนคนเพิ่งคลอดลูก จนทำให้นอย คนรอบตัวเป็นห่วงหวั่นโรคซึมเศร้ากำเริบ ซึ่งมีหลาย ๆ คนที่พุ่งเป้าไปหาดาราสาวชิปปี้ศิรินปรีดียานนท์และจะได้รับฟังจากปากของเจ้าตัว ล่าสุดชิปปี้ได้มาออกรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีพิธีกรพีเคปิยวัฒน์และบูมสุภาพรเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งได้เปิดเผยเรื่องการเป็นโรคซึมเศร้า และน้ำหนักขึ้นเยอะมาก หลังทานยาตามที่หมอสั่ง มีใจความว่า จริงไหมชิปปี้เคยป่วยโรคซึมเศร้า ใช่ค่ะ เคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนแรกไม่รู้หรอก เพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้าง alert มาก happy และมีช่วงที่หนูเลิกกับแฟนเก่า หนูร้องไห้หนัก จนมันรู้สึกเหนื่อยที่ต้องนั่งร้องไห้ทุกวัน จนเรารู้สึกว่าไม่ไหว จนเพื่อนพาเราไปหาหมอ แล้วคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นซึมเศร้า ได้คุยกับคุณหมอร้องไห้ไป2 ชั่วโมง และหมอก็ได้วินิจฉัยร้องไห้ตลอดไม่มีเหตุผล แต่ไม่มีความคิดอยากจะทำร้ายตัวเอง และทำการรักษาไปถึง2 ปี พอคุณหมอให้ยามากินเราก็มีความคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่อยากตื่นไม่อยากทำงาน และไม่อยากทำงานในวงการบันเทิงแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ จริง ๆ มันมีหลายเคส เพราะว่าช่วงที่ชิปเริ่มกินยา เวลาไปถ่ายละครพอเราเริ่มปรับเคมีในสมอง เวลาเราเล่นละครเราต้องนึกภาพว่าเราเศร้า มันไม่สามารถร้องไห้ได้ เพราะเหมือนตัวยา มันกดไม่ให้เราเศร้า แต่ก็ต้องทำให้ได้ พอเราร้องไห้ได้ทีนี้มันหยุดไม่อยู่ เหมือนเราไปขุดความเศร้าขึ้นมาอีก พอคัดแล้วเราก็รู้สึกว่ายังดิ่งอยู่ เราพยายามหยุดน้ำตา แต่ข้างในมันยังเศร้าหดหู่ จนเรารู้สึกว่าอยู่บ้านก็เหนื่อย ออกไปทำงานก็เหนื่อย จนเราคิดว่าหรือว่าเราจะเลิกเล่นละครดี เพราะมันเหนื่อยจริงๆ กับการที่เราต้องร้องไห้ เรากินยานานขนาดไหนถึงหยุด น่าจะประมาณ 2-3 เดือน แล้วกลับมาถ่ายละครก็ร้องไห้หนัก แล้วรู้สึกว่าครั้งนี้มันหนักกว่าเดิม มันรู้สึกว่าดิ่งกว่าเดิม ก็เลยกลับไปหาหมอ ใช่ค่ะ คุณหมอก็เปลี่ยนยาให้แล้วบอกว่าห้ามหยุดยาเองอีก ซึ่งอาการตอนนี้ชิปปี้หายดีแล้วกลับมาเป็นปกติ และได้เปิดเผยถึงความรักครั้งใหม่ ที่ฝ่ายชายนั้นอยู่เป็นกำลังใจให้ และคอยดูแล take care จนสาวชิปปี้เริ่มเปิดใจให้กับฝ่ายชายมากขึ้น